สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อีกเช่นเคยค่ะ เราก็มาฝึกกลิ้งกันค่ะ ในแบบของสูงวัย เพราะว่าการกลิ้งก็จะได้กล้ามท้อง กล้ามแขน กล้ามขาได้ทุกส่วนของร่างกายค่ะ ในการกลิ้ง ไม่ว่าจะเป็นลูกกลิ้งแบบไหนหรือขนาดไหน เราก็สามารถกลิ้งได้ไม่จำกัดพื้นที่ เพราะว่าใช้พื้นที่น้อยในการฝึกกลิ้งค่ะทุกคน วันนี้ก็สวสูงวัยก็มาฝึกกลิ้งด้วยลูกกลิ้งก้านยาวค่ะ เป็นการทบทวนฝึกกลิ้งแบบลูกกลิ้งแปลกๆค่ะทุกคน ก็ร้างราการฝึกยืนไปนานนมเน สวคงทำไม่ได้ค่ะในการฝึกยืนกลิ้ง เพราะว่ามันเป็นการกลิ้งที่ยากต้องใช้พละกำลังในการกลิ้ง เยอะค่ะทุกคน แต่เราก็ทำเพื่อความแข็งแรงทำได้ในแบบของสวสูงวัยค่ะ